สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Start to Learn อยากให้เราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้จะมาแชร์แนวทางในการเก็บหุ้นปันผลนะคะ สำหรับเพื่อนๆบางคนนะคะ ที่มีเงินเก็บที่เย็นมากๆนะคะ อยู่ส่วนหนึ่ง แต่ไม่อยากจะเก็บไว้ในธนาคารเฉยๆนะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆนะคะ อยากจะให้มันออกดอกออกผลสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ แต่ว่าไม่อยากที่จะให้มันเสี่ยงเกินไปนะคะ วันนี้เราก็เลย อ่า มาแชร์ไอเดียนะคะ ในการวางแผนในการเก็บหุ้นนะคะ ในหัวข้อที่ว่า setแดงอย่าให้เสียฝึกวางแผนเก็บหุ้นปันผล ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ง่ายๆความเสี่ยงไม่สูงนะคะ ซึ่งหุ้นที่เราจะนำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้ก็คือบริษัท TTW นะคะ หลักการในการเก็บหุ้นปันผลให้ง่ายและปลอดภัยนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์กันนะคะ เราจะใช้สองหลักการด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง บริษัทจ่ายปันผลที่สม่ำเสมอนะคะ หรือว่าค่อนข้างสม่ำเสมอเนาะ ข้อสอง บริษัททำธุรกิจที่ค่อนข้างที่จะมั่นคง หรือลักษณะธุรกิจที่มั่นคงนะคะ ความเสี่ยงต่ำนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องเอ่อศึกษาพื้นฐานแล้วก็ลักษณะธุรกิจของบริษัทนิดนึงนะคะ สิ่งที่ทำให้เราสนใจในบริษัท TTW นะคะ ก็คือการที่บริษัทนะคะจ่ายปันผลต่อเนื่องมายาวนานหลายปีมากๆนะคะ และนับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะคะ บริษัทก็ได้จ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอนะคะ ที่ ศูนย์จุดสาม บาทต่อหุ้น ซึ่งจ่ายปีละสองครั้งนะคะ ก็เท่ากับว่าบริษัทจ่ายปันผลให้เรานะคะ ปีละ ศูนย์จุดหก บาทต่อหุ้นเลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปวางแผนในการเก็บหุ้นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับบริษัท TTW กันสักนิดนะคะ ลักษณะธุรกิจของบริษัท TTW นะคะ บริษัทผลิตและจำหน่ายน้ำประปาให้กับการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ โดยบริษัทดำเนินการครอบคลุมในพื้นที่อำเภอนครชัยศรี อำเภอสามพราน อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมนะคะ และอำเภอเมืองสมุทรสาคร และอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครนะคะ และยังมีบริษัทย่อยในเขตจังหวัดปทุมธานีด้วย ตอนนี้เราก็จะต้องมีคำถามในใจเราแล้วนะคะว่าธุรกิจในการผลิตน้ำประปาเนี่ยมันจะมั่นคงขนาดไหนนะคะ บริษัท TTW นะคะ อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรม ในกลุ่มทรัพยากรธรรมชาตินะคะ และอยู่ใน sector พลังงานและสาธารณูปโภคนะคะ และยังอยู่ในกลุ่มดัชนี เซ็ต ที เอช เอส ไอ ด้วยนะคะ ซึ่งย่อมาจาก Thailand Sustainability Investment นะคะ ซึ่ง เซ็ต ที เอช เอส ไอ นะคะ เป็นดัชนีของกลุ่มบริษัทที่มีการดำเนินการธุรกิจอย่างยั่งยืนนะคะ มีขนาดและสภาพคล่องตามที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนด ซึ่งอาจจะบ่งบอกความมั่นคงของบริษัทได้ระดับหนึ่งนะคะ และ TTW มี ซี จี Report เท่ากับ ห้า ดาวนะคะ ซึ่ง ซี จี Report นะคะ เราสามารถเอาไว้ดูความโปร่งใสของผู้บริหารได้นะ ยิ่งมี ซี จี Report เยอะก็จะยิ่งดีนะคะ แสดงว่าผู้บริหารมีความโปร่งใสนะคะ เอ่อ เปิดเผยและเผยแพร่ข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ เรามาดูกำไรของบริษัท TTW กันหน่อยนะคะ เราพบว่า เอ่อ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทมีกำไรมาโดยตลอดนะคะ ยังไม่มีการขาดทุนนะคะ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บริษัทก็มีกำไรอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย กว่าล้านนะคะ และปี หกหนึ่ง บริษัทมีกำไรอยู่ที่ สองพันแปดร้อย กว่าล้าน ปี หกสอง สามพัน กว่าล้านนะคะ ปี หกสาม ประมาณ สองพันเก้าร้อย กว่าล้านนะคะ ซึ่งกำไรก็จะเอ่อใกล้เคียงกันบวกลบไม่เยอะในแต่ละปีนะคะ ในปีล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในไตรมาสที่หนึ่ง บริษัทก็มีกำไรไม่ได้ด้อยไปกว่าปีก่อนๆนะคะ ถือว่าบริษัทเอ่อมีกำ มีกำไรที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะคะ นโยบายการจ่ายปันผล บริษัทจะจ่ายปันผลไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิหลังหักภาษีนะคะ มาถึงตัวอย่างในการวางแผนที่จะเก็บหุ้นให้ได้ปันผลตามที่ใจเราต้องการนะคะ อย่างเช่น บางคนอาจจะอยากได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์ตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างในการวางแผนในการเก็บหุ้น TTW ครั้งนี้ เราจะอยู่ในสมมุติฐานที่ว่าบริษัทจะจ่ายปันผลให้เราคงที่หรือว่าค่อนข้างที่จะคงที่นะ ตราบใดที่พื้นฐานบริษัท เอ่อ ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ตอนนี้เราคาดว่าบริษัทจะจ่ายปันผลให้เรา ศูนย์จุดหก บาททุกปีนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากได้ปันผลที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราสามารถคำนวณกลับไปเป็นราคาหุ้นที่เราจะเตรียมซื้อหุ้นตัวนี้ได้นะคะ ซึ่งเราก็จะคำนวณมาได้ราคาที่ สิบสอง บาทนะคะ สมมุติเรามีเงินเย็นอยู่ หนึ่งแสน บาทนะคะ นำมาซื้อหุ้นที่ราคา สิบสอง บาทนะคะ เราจะได้ปันผลปีละ ห้าพัน บาทก่อนหักภาษีนะคะ และบริษัท TTW ก็จะจ่ายปันผลให้เราทุกปี ปีละ ห้าพัน บาท ซึ่งถ้าเราคำนวณกลับไปภายในระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ ปีนะคะ เราก็จะได้เงิน หนึ่งแสน บาทคืนมานะคะ ไม่ ไม่รวมเงินทุนที่เราลงทุนไปนะคะ และไม่รวมส่วนต่างของราคาหุ้นในการขึ้นหรือลงนะคะ และข่าวดีก็คือตอนนี้ราคาหุ้นในปัจจุบันอยู่ต่ำกว่าราคา สิบสอง บาทแล้วนั่นเองนะคะ และถ้าเราอยากได้ปันผลที่มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ เราก็จะสามารถคำนวณกลับไปเป็นราคาที่เราต้องวางแผนในการซื้อหุ้นได้นะคะ อย่างเช่น ถ้าต้องการที่ ห้าจุดสอง บาท เราก็จะต้องไปรอที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า บาทนะคะ ไปรอซื้อหุ้นที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า บาทหรือต่ำกว่านี้นะคะ ถ้าเราต้องการเปอร์เซ็นต์ปันผลที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะต้องไปรอ เอ่อ ซื้อหุ้น TTW นะคะ ที่ราคา สิบ บาทนะคะ ซึ่งตัวนี้ถ้าเราซื้อที่ราคา สิบ บาท เราก็จะคืนทุนในเวลา สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีนะคะ และถ้าเราต้องการปันผลที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะต้องไปรอหุ้นที่ราคา หก บาทเลยทีเดียว ซึ่งเราก็จะได้ปันผลต่อปีถึง หนึ่งหมื่น บาทเลย ถ้าเรามีเงินเย็น หนึ่งแสน บาทนะคะ แต่ว่าเราอาจจะต้องมาดูแนวโน้มราคาหุ้นกันสักนิดนึงนะคะ ว่าหุ้น เอ่อ มีแนวโน้มที่จะลงไปได้ถึงขนาดไหนนะคะ เพื่อให้เราไม่เสียโอกาสในการที่จะซื้อหุ้นที่มีปันผลสม่ำเสมอนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกราฟรายเดือนของ TTW นะคะ ซึ่งตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด บาทนะคะ คาดว่าน่าจะมีโอกาสสูงที่จะลงไปที่ สิบเอ็ดจุดห้า บาทได้นะคะ ซึ่งถ้าลงไปที่ สิบเอ็ดจุดห้า บาท เราก็จะได้ปันผลที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดกราฟหลุด สิบเอ็ดจุดห้า บาทมาได้ ก็มีโอกาสที่จะลงไปที่ สิบจุดห้า บาทเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะต้องวางแผนในการซื้อหุ้น ตามแนวรับต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ บางคนก็อาจจะไม่รีบร้อนก็ได้ เพราะว่า ราคาก็มีโอกาสที่จะลงมาต่ำกว่านี้อีกนะคะ ซึ่งถ้าดูสถานการณ์ในตลาดหลักทรัพย์บ้านเรานะคะ บางคนก็อาจจะเลือกที่จะรอก่อน หรือบางคนอาจจะเลือกที่จะแบ่งเงินในการเข้าเป็นไม้ๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่แผนแต่ละคน แล้วก็แล้วแต่ความพอใจในการที่ เอ่อ จะได้รับเปอร์เซ็นต์ปันผลของแต่ละคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำแนะนำคำติชม ก็สามารถคอมเมนต์ ข้างล่างคลิปนี้มาได้เลยนะคะ หรือว่าเอ่ออยากจะแชร์วิธีการที่เอ่อดีกว่านี้ หรือว่าแนะนำวิธีการที่ดีกว่านี้ก็สามารถร่วมกันแชร์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ